โอเคพร้อมพร้อมค่ะพี่มด
โอเคค่ะ ตั้งใจกับคณะพระภิกษุสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกันนะคะ กราบ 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 ยังไงพี่ก็ออกตอนนี้ไม่ได้อยู่ดี รถติดมากเลยข้างหลัง โอเคนะ
จ้ะ
เอาภัตตาหารก่อนแล้วกันนะ ท่านธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโต อุปภาคณมการังกโรมาเส นะโม
ตัสสะ
ตัสสะ
ภะคะวะ โตอะระหะ
ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สัม พุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิมะยังภันเต
อิมานิมะยังภันเต
ภัตตานิ
ภัตตา นิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
นิพพานายะจะ
นิพพานายะจะ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อมรรคผลนิพพาน
เพื่อมรรคผลนิพพาน
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
กล่าวคำถวายสลากภัตเลยนะ เอตานิมะยังภันเต
ค่ะ เอตานิมะยังภันเต
สลากภัตตานิ
สลากภัตตานิ
สปาริวารานิ
สะปะริวารานิ
อสุกัฏฐาเนถปิตานิ
อสุกัฏฐาเนถปิตานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
เอตานิ
เอตานิ
สลากภัตตานิ
สลากภัตตานิ
สปาริวารานิ
สะปะริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปะฏิคคัณหาตุ
อัมหากังเจวะ
อัมหากังเจวะ
มาตาปิตุ
มาตาปิตุ
อาทีนันจะ
อาทีนันจะ
ญาตกานัง
ญาตกานัง
ทีฆรตัง
ทีฆะรัตตัง
หิตายะ
หิตายะ
ขายะ
สุขายะ
อาสวัคยาวหัง
อาสวักขยาวหัง
นิพพานะปัจจโยโหตุ
นิพพานะปัจจโยโหตุ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ซึ่งสลากภัต
ซึ่งสลากภัต
และของอันเป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้
และของอันเป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้
อันตั้งไว้แล้วในที่โน้น
อันตั้งไว้แล้วในที่โน้น
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
ซึ่งสลากภัต
ซึ่งสลากภัต
กับทั้งของอันเป็นบริวารทั้งหลายเหล่านั้น
กับทั้งของอันเป็นบริวารทั้งหลายเหล่านั้น
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติทั้งหลาย
แก่ญาติทั้งหลาย
อันมีมารดา
อันมีมารดา
บิดาเป็นต้น
บิดาเป็นต้น
และเป็นปัจจัย
และเป็นปัจจัย
ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
หมดสิ้นกิเลสอาสวะ
หมดสิ้นกิเลสอาสวะ
ตราบกระทั่งเข้าสู่พระนิพพานเทอญ
ตราบกระทั่งเข้าสู่พระนิพพานเทอญ
วันนี้ หลวงพี่วิกรมไปสอบบาลีประโยคหนึ่งสอง จ้ะเลยเลยไม่อยู่
อ๋อสาธุเจ้าค่ะ
เข้าสูงด้วยเนาะแล้วก็หลวงตาสอนเข้าสูงนะไม่ได้เข้าเนาะ หลวงตาสอนเนาะ
ค่ะไม่เป็นไร
กักตัวอยู่จ้ะ เข้าซูมด้วยนี่คือคือคือมีสิทธิ์ใช่ไหม
<laughs> มีสิทธิ์หมดค่ะมีสิทธิ์หมด
โอเคมี เรื่องอย่างนี้ไม่ได้
เจอแล้วเห็นหลวงพี่กรมเข้าซูมด้วย โอเค
เรื่องนี้ไม่ต้องบอกเลยนะ
อ๋อตกไปชื่อหนึ่ง
เดี๋ยวก็สอนได้ก็ก็ก็ให้มีสิทธิ์นะ โอเคไหม
รางวัลที่หนึ่ง เอาตรงกลางเลย ที่เอียง ใช่แล้ว รางวัลที่หนึ่ง
หนึ่ง หนึ่งนะคะ
ใช่ รางวัลที่สองอันที่ล้มลงมาเรียงกันเลยอ่ะ ใช่แล้วจ้ะสอง
สอง
แล้วก็สามนี่ อันถัด ใช่แล้ว
โอเค
จ้ะ
ก็รางวัลปลื้มใจห้ารางวัล
ใช่ รางวัลปลื้มใจห้ารางวัล
ปลื้มใจห้ารางวัล รางวัลแรก <laughs> ลงพี่วิก
หลวงพี่พิกรมเจ้าค่ะ
สาธุ
รางวัลปลื้มใจรางวัลแรกต่อไปเลยค่ะ เห็นไหม
เอ่อ พระสงบเจ้าค่ะ
คะ
สาธุ
รางวัลปลื้มใจที่สาม
อ้าวหลวงป่าค่ะ
สาธ
สาธุ
หลวงป่าเจ้าค่ะ
ุ
หลวงพี่เสาแก้วเจ้าค่ะ
สาธุ
สา ธุ
เอ๊ะครบยัง ปลื้มใจครบห้ายัง
เนี่ยเนี่ยอันนี้ห้า
อ๋อพระอดินันท์เจ้าค่ะพี่ไหลเจ้าค่ะ
สา ธุ
รางวัลที่สาม
หลวงพี่วิรัตเจ้าค่ะ
สาธุ
สา ธุ
สอง
เดี๋ยวนะมองไม่ชัดอ๋อ พระสอนเจ้าค่ะสาธุ
สา ธุเดี๋ยวเก็บให้ฝึกสอนด้วยกัน
อ้าวรางวัลที่หนึ่ง
รางวัลที่หนึ่ง ลง
หลวงพี่เสนอ
เหนอเจ้าค่ะ
เอ้ย สาธุเอ้ยมาสองงวดติดเลยเนี่ย
สาธุ สองงวดติดเลย้
โอ
ค่ะ
บุญดีบุญดี
ครั้งที่แล้วก็หลวงพี่
ได้
ให้เป็นล็อกอะไรไว้
เบิ้ลได้เบิ้ล
ผมเป็นหนึ่งแม่เหล็กเลยป่ะ
ได้เบิ้ลได้เบิ้ล
ผมก็ดูซับเหรอเนี่ย
โอเค
ซับ โอ้
มีเคล็ดลับ
ล็อกไม่ถูก
<laughs> สาธุนะคะ ปัจจัยมาแล้ว
เกิดอะไรขึ้น
เดี๋ยวปานะตังไปอีกรอบนะเจ้าค่ะหลวงพี่พอดีเตรียมไม่ทันเจ้าค่ะ
อ่าเดี๋ยวช่วงนี้ก็รับบุญกันทุกวันเลย นะได้
อ๋อค่ะ
ได้ปั่นก็โอเคเลยจ้ะ เพราะช่วงนี้เช้าก็ปฏิบัติธรรม
ได้ค่ะ
ก็ อ่ารับบุญเล็กๆน้อยๆตอนเช้าแต่พอช่วงบ่ายก็เต็มที่เลย นะก็
อ๋อ
เก็บเตรียม ข้าวของ <laughs> ย้ายบ้านใหม่
งั้นเดี๋ยวตอนบ่ายตามเข้าไปเป็นตอนบ่ายตามเข้าไปเอาเป็นพวกเอ่อเครื่องดื่มปั่นดีไหมคะหลวงพี่
ได้จ้ะ ได้จ้ะ
เอาเป็นพวกเครื่องดื่มปั่นแล้วกันนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวให้เลือกค่ะเดี๋ยวให้ตูนถามมา
จ้ะได้จ้ะ
เป็นเครื่องดื่มปั่นแล้วกันนะคะ
ช่วงนี้ก็ที่ที่พิหารคด ก็กำลัง ต่อเติมใกล้เสร็จแล้ว เดี๋ยวน่าจะ
อ๋อ
สัปดาห์หน้าก็คงจะเริ่มทยอย ย้ายย้ายที่ใหม่ละ
อ๋อค่ะ
เดี๋ยวพี่มดมาเจอกันอีกทีก็คงจะเป็นที่ใหม่เลย
อันนี้เห็นภาพสุดท้ายแล้ว ของกองตรงจุดนี้
เดี๋ยวตรงนี้ก็จะเป็นอะไรนะเนรมิตใหม่ทั้งสภา เนี่ยห้องแก้วเนี่ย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 พี่มดไม่เห็นมั้งเขาเขาเริ่มทำชั้นสองนะ ห้องแก้วใหม่
อ๋อเหรอคะ
เป็นสามมาจาก
เข้าไปเข้าไปแต่โยมพี่เข้าไปแต่ตรงวิหารคดเนี่ยค่ะไม่ได้เข้าไป ไม่ได้เข้าไปตรง สภาค่ะตอนช่วงงานบุญใหญ่
จ้ะ ตอนนี้ขึ้นโครงแล้ว เขามีเขามีสองชั้นด้านหลัง เดี๋ยวนะ พร้อมแล้วจ้ะพี่มด
อันนี้สลับกับพระอันไหนซอง
รางวัลที่หนึ่งกับซองของพระอาจารย์ชาติชัยคือสีน้ำตาล
อ๋อ
ซองพี่หมด อ่ารางวัลที่สองมีส้มสะเป็นรางวัลที่สองมีส้มสองผล อ่ารางวัลที่สามมีส้มสามผลใช่อันนี้สามผลก็คือรางวัลที่สาม
อ่ามาอธิษฐานจิตก่อน
สาธุค่ะ สาธุ
ครับปัจจัยที่พี่มดได้ถวายหลวงพี่มาหลวงพี่ก็ไปทำบุญ หยอดตู้บูชาธรรมหลวงปู่ ที่ที่รูปหลวงปู่ที่ทุกวันเลยจ้ะวันละหนึ่งร้อยบาทจ้ะ
อ๋อ สาธุเจ้าค่ะ
ตัวก็ได้บุญกับหลวงปู่ทุกๆวันเลยเนาะ
สาธุเจ้าค่ะ
บูชาธรรมหลวงปู่ อันนี้หมดเลยครับที่หนึ่งครับไล่มา สองเว้นไปสามครับ สองสองอะไรเอ่ยสีแดงเนาะ
สาธุเจ้าค่ะ สา สาธุ
กรม นี่กรมไม่ไม่ไม่ใช้ใช้ปัจจัยจับปัจจัยไม่ได้มั้ง <laughs> พี่กรมเคร่งไม่ไม่ไม่ถือไม่ถือเงิน
ไม่ถืออ๋อ อันนี้ดอกไม้
<laughs> สาธุอุ้ยเรียงได้งดงามฟูฟ่องน่ารัก
อ่า
สาธุจ้า ต้องทำเหมือนประเคนเอง <laughs> สาธุ สาธุ
ปีนี้วิกรมอาจารย์วิกรมอาจารย์วิกรมจะสอบผ่านไหมเนี่ย
สอบผ่านสิคะ
ศึกษา บอกว่าบอกว่าถ้าได้ถ้าท่านได้เป็น มหาจบปริญญาธรรมสามประโยค จะมุทิตาท่านหนึ่งหมื่นบาท <laughs> แต่ถ้าปีนี้สอบไม่ผ่านปีหน้าไม่ต้องเรียน <laughs>
งั้นต้องรีบผ่านแล้วค่ะหลวงพี่
เพราะฉะนั้นเงื่อนไขเดียวต้องผ่าน <laughs> ก็ด้วยบุญที่พี่มดได้สั่งสมมาตลอดต่อเนื่องเลยนะก็เป็นดวงบุญที่ ใหญ่แล้วก็ใสสว่างเรียกว่าดวงทานบารมีเนี่ยจะเป็นการถวายภัตตาหาร พวงมาลัยดอกไม้ก็ตามหรือว่าปานะก็ตามเนี่ย ทานบารมีที่เราได้สั่งสมไว้ในปัจจุบันชาติแล้วก็ทำอย่างตลอดต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเริ่มต้น ด้วยการสร้างบารมีอย่างไร ทานเนี่ยจะมาเป็นอย่างแรก ไม่ว่าจะเป็นสังฆวัตถุสี่ก็ตามเนี่ยทานเนี่ยจะมาเป็นอย่างแรก เพราะฉะนั้นเนี่ยพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงสรรเสริญการให้ทานเป็นลำดับแรก พระเดชพระคุณหลวงปู่ก็เช่นกัน ใช้คำว่าเมื่อให้ทานแล้วเนี่ย ให้เท่าไหร่ก็ไม่มีหมดยิ่งให้ก็ใช้คำว่ายิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งได้ ยิ่งให้ก็ยิ่งมีมาจะสังเกตได้ว่า ถ้า ไม่ให้หรือให้น้อย หรือว่าให้ไม่ตลอดต่อเนื่องเนี่ย สิ่งที่จะเป็นสมบัติทั้งเป็นโลกียทรัพย์แล้วก็อริยทรัพย์เนี่ย ก็จะไม่ค่อยหมุนเวียนหรือว่ามาอย่างสะดวก แต่ถ้าที่พี่มดทำมาอย่างตลอดต่อเนื่องทุกวันพระเนี่ย ก็เป็นสิ่งที่ทำให้มี เปลี่ยนจาก โลกียทรัพย์เป็นอริยทรัพย์แล้วก็มีโลกียทรัพย์เนี่ยก็คือทรัพย์สมบัติต่างๆเนี่ย มาให้หมุนเวียนได้ทำบุญอยู่อย่างตลอดต่อเนื่อง แล้วก็แปลเปลี่ยนเป็นอริยทรัพย์ ที่รอเราอยู่ให้เราได้ไปใช้ใน อนาคต ทุกสิ่งทุกอย่างที่พระภิกษุกองบริการภักค้าโลโภคได้ สั่งสมอบรมมาก็ตามไม่ว่าจะเป็นการสวดมนต์การเวียนประทักษิณ หรือการปฏิบัติธรรมก็ตามบุญทุกๆบุญเนี่ยก็ขอให้ พี่มดเนี่ยได้มีส่วนในบุญในทุกๆบุญเลยนะ
สาธุเจ้าค่ะ
ให้มีส่วนในทุกๆบุญแล้วก็ขอให้พี่มดมี สุขภาพร่างกายที่แข็งแรงอย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าไข้อายุขัยยืนยาวนาน และก็ขออาราธนาบารมีธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า บารมีธรรมของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระปากมาร บารมีธรรมของหลวงพ่อธรรมชโยบารมีธรรมของหลวงพ่อทัตตชีโว บารมีธรรมของคุณยายมหารัตนอุบาสิกาจันทร์สนกยุง บารมีธรรมของคุณยายทองสุขสำแดนปั้นแล้วก็บารมีธรรมของพระธรรมกายที่อยู่ณมหาธรรมกายเจดีย์ ก็ขอบารมีธรรมนี้เนี่ย จงเป็นพลวปัจจัยส่งผลดลบันดาลให้พี่มดและทุกๆคนทุกๆท่าน เจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารบริวารสมบัติ ให้ถึงพร้อมด้วยรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติบริวารสมบัติและนิพพานสมบัติ ให้ถึงพร้อมด้วยลาภยศสรรเสริญสุขมรรคผลนิพพานวิชาธรรมกาย ไม่ว่าจะเดินทางไปไหนใกล้หรือไกลก็ขอให้ปลอดภัยในทุกที่ทุกสถาน เป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย มีสมบัติมหาศาลมีสมบัติจักรพรรดิตักไม่คล่องไว้ใช้สร้างบารมี ขอให้มีสมบัติไหลมาเทมาทุกที่ทุกทิศทุกทาง ไม่ว่าจะประกอบธุรกิจหน้าที่การงานใดๆก็ตามจะติดต่อเจรจาค้าขายใดๆก็ตาม ก็ขอให้ประสบความสำเร็จได้โดยง่ายโดยเร็วพลัน ประสบความสำเร็จเป็นอัศจรรย์ และวิบากกรรมวิบากมารต่างๆก็ขอให้หมดให้เกลี้ยงเสี้ยงจากศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด และเมื่อถึงคราวที่จะปฏิบัติธรรมก็ขอให้เข้าถึงธรรมะภายในที่สว่างไสวได้โดยง่ายโดยเร็วพลัน ท่านจะตั้งจิตปรารถนาสิ่งใดก็ตามที่อยู่ในกุศลธรรมแล้วก็ขอให้สำเร็จได้โดยง่ายโดยเร็วพลัน และขอให้ได้สร้างบารมีตามติดหมู่คณะมหาปูชนียาจารย์พระเดชพระคุณหลวงปู่หลวงพ่อคุณยาย สร้างบารมีไปทุกภพทุกชาติตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรมเทอญ
สาธุเจ้าค่ะ
ตั้งใจ รับพรเป็นภาษาบาลีนะ ยะถาวาริวหาปูลาปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชฌตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติระโส ยะถา เทวันชันตุสัพพโรโค วินาสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขิ ทีคายุโกภวะอภิวาทนาสิ เรียสเนจังวุธาปจายโนชาตารโอธรรม วัฏฐานติอายุวันโน สุขัง ภารังรัตนาตยานุภาเวนะรัตนะตยเตชะสาตุกโรคพยาเวระ โสกาสาตุจุปัตตวาอเนกา อันตรายาปิวินาสันตุอาเสสตุชยสิติตานังราพังโสติภาคยังสุขังภาระ สิริอายุจาวานโนจะภวกะ วุติจายาสาวาสตาวาสาจะอายุจะจีภวันตุเตภวตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคารัง ราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเว นะสัตตาโสติภวันตุเตภวตุสัพ ราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเต
สาธุค่ะ ตั้งใจกราบคณะพระภิกษุสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกันนะคะ กราบ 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 เดี๋ยวนิมนต์เอ่อ TooN TooN ให้พระคุณเจ้าเรื่องเมนูปานะมาด้วยนะ เดี๋ยว TooN โทรหาพี่เรื่องที่คุยกันไว้ในไลน์ เดี๋ยวโทรหา